ไปกินที่นู่น
อ๋ออ๋ออ๋อเอากี่อันเอาไหนบ้างลูก
มามาดูนี่ แต่หนูอยากได้แต่อันที่
อืมค่ะเอาค่ะค่ะ
นี่ไงคริสต์มาสไหม
คริสต์มาสไหมคริสต์มาสไหม
แมว
เยลลี่ตูดแมว เยลลี่ตูดแมว
แต่นี่ไม่ใช่เยลลี่นะ
นี่
ชีส
โพนี่แพมมาแล้วค่ะ ตลาดในเมืองสุรินทร์ค่ะ
อ่าน้องแพม ค่ะ <laughs> พี่แพมมาไหน
อ่าอ่า
คริสต์มาสไหม
เฮ้ยมามาอันนี้มันที่หนูอยากกินไงเนี่ยอันเนี้ย
เป็นรูปอะไรอะคะ
รู้ที่หมี่ที่หนูเห็นเพื่อนที่โรงเรียนกินอ่ะ
โอ้น่ารักจังเลย โอ้โหเพื่อน
หนูอันนี้แหละที่หนูอยากกิน
ก็ที่กันซื้อพี่แหละแล้วก็เอาไปกินที่นู่น
อ๋ออ๋ออ๋อเอากี่อันเอาไหนบ้างลูก
มามาดูนี่หนูอยากได้แต่อันที่
อืมค่ะเอาค่ะค่ะ
นี่ไงคริสต์มาสไหม
คริสต์มาสไหมคริสต์มาสไหม
เอาอันนี้เอาอันนี้ด้วย
อย่าจิ้มเร็วอย่าจิ้มแรงเดี๋ยวเข้าไปของ
ไม่ต้อง <laughs> น่ารักทุกอันเลย
ตัวนี้ด้วย
อืม น้องแพมขามาไหนมา มาหาอะไรคะ
มาหาของเล่นค่ะ
มีร้านของเล่นเหรอคะ <laughs> นี่ค่ะร้านโปรดของน้องแพ
นี่หมาที่หนูบอกมีหมูตอนนี้มีหมาด้วย
ม โอ้หนูอยากได้อะไรอะคะ
เสือดำด้วยค่ะ
พายเอาอะไรอะครับ อะไรดีคะลูก
ทำไม
อันไหนนะ
ตูดแมวไหม
อุ๊ยโอ้ย
เยลลี่ตูดแมว
เยลลี่ตูดแมว เยลลี่ตูดแมว
แต่นี่ไม่ใช่เยลลี่นะ
นี่
ที่บีบนิ่มๆนิ่มๆ
โอ้วันนะโอ้ย
โอ้โหน้องบอกว่าโอ้โห เอาอะไรดีคะเอาอะไรดีเอาอะไรดี
ลูกตา
อืม
เอาอะไรล่ะสรุปหยิบ
เอาสติกเกอร์เหรอคะ
พริก
โอ้แน่นอนต้องสติกเกอร์ทุกรอบน้องแพม
อุ้ยอย่าโยนสิครับ
อุ้ยซาลาเปาน่ารักนิ่มๆอ่ะ
ชอบวะ
เอาปะ
ใช่
อ่ะ เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
โอเค
ได้เยลลี่ลูกตานะ
เอาตูดไหมแล้วตุ๊กตาหมาเอาไหมลูก่
นี อันนี้นะ
แล้วเนี่ยทำอันนี้ไม่เอาหรอ
นิ่มนิ่มนิ่ม
จิ้มก้นจิ้มก้น
แต่ป้าให้เอาอันนี้ดีกว่าไหมเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะกินน่ะ
อืม
น้องจะกินก้นน่ะ อ่ะเอาไป
ก้นปิกาจู
แค่เจอ
แล้วนี่คืออะไรครับ
อืม
ถุงเป็นเครื่องคิดตังค์ด้วยอ่ะ
เออไปไปมามาได้เต็มถุงเหมือนกันนะเราอ่ะ
โอ้ย
แพรน้องให้น้องพายช่วยถือหน่อยครับโอ้ <laughs> ไปไปมามาก็เต็มถุงเหมือนกันค่ะ
สติ๊กเกอร์ค่ะไม่เอาใช่ไหมสรุป
เดี๋ยวกลับแล้วนะ กลับแล้วเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ไปเลย บาย กลับบ้านกัน
กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแพมด้วยนะคะ
โอ